สวัสดีครับผมเฟิร์สครับจากช่อง First Step TV ครับต้องเท้าความก่อนนะครับผมอยากได้กล้องสักตัวหนึ่งนะครับมาถ่ายพวก กิจกรรม outdoor อะไรอย่างเงี้ยครับอยากทำคอนเทนต์ที่มันไม่ได้นั่งหน้าคอม ทั่วไปแบบนี้นะครับก็เลยคิดว่าเราน่าจะหากล้องสักตัวหนึ่งที่ สามารถพกไปไหนมาไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็สามารถถ่ายพวกวิดีโอเป็นไดอารี่เป็นอะไรที่เก็บเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของเรา ผมก็เลยมองว่าโอเค ถ้าเป็น DSLR มันก็คงหนักเกินไปที่เราจะพกไปครับ ถ้าเป็น mirrorless มันก็จะมีค่าเลนส์ค่าอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างแพงนะครับ เราก็ไม่สามารถพกไปด้วยทุกวัน ผมอยากได้กล้องที่โอเค มันสบายๆแล้วพกไปได้ทุกวัน แล้วก็เป็นเลนส์มุมกว้าง เป็นเลนส์แบบ wide angle นะครับ ก็คือสามารถแบบเก็บได้หมดอ่ะ ก็พยายามหากล้องก็คิดว่ามันก็ไปลงตัวที่ Action Camera นะครับ ซึ่งตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะเอาแบบ GoPro ดีไหม หรือว่าจะเอาเป็นพวก Osmo นะครับ Osmo Action Camera ที่แบบเป็น gimbal อ่ะ ติดกล้องนะทำให้กล้องนิ่ง คิดไปคิดมานะครับ ผมก็คิดว่าโอเค เราอยากจะลองทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ ไลฟ์สไตล์ดูบ้าง แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะไปในทางนี้ได้ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการลงทุนไปกับ Action Camera 6,000 7,000 เนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะแพงไปสักนิดนึง เราก็เลยคิดว่างั้นเราเบนเข็มมาที่กล้องจีนนะครับ เราก็เลยพยายาม ศึกษาหาข้อมูลนะครับ ว่าโอเคมีกล้อง ตัวไหนบ้างครับที่ใช้ CPU ที่ดี เซนเซอร์ที่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้สามารถได้ภาพออกมาที่ดีในราคาที่มัน ไม่แพงมาก คือแบบไม่เกินสัก 3,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็มาจบที่ ตัวนี้นะครับ AKASO V50X ก็คือมันใช้เซนเซอร์ของทาง Huawei แล้วก็มีระบบ EIS นะครับ EIS นั่นก็คือแบบระบบ Electronic Stabilizer นะครับ กันสั่น ก็ถือว่ากันสั่นได้ดีมากสำหรับตัว Huawei นะครับ เซนเซอร์ทาง Huawei แล้วก็ส่วนเซนเซอร์ของภาพเป็น Sony IMX 458 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซนเซอร์ของ Sony ที่ทำได้ภาพถือว่าเฮ้ย โอเคอยู่อ่ะ เป็นเซนเซอร์แบบ High End อ่ะ อันนี้ผมพูดผิดนะ มันใช้ CPU ของ Huawei เซนเซอร์ของ Sony เราจะมาลองแกะกล่องดูว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็ใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่าส่งมาจากจีน ราคาก็ประมาณ 2,300 ซึ่งก็ได้คอยคืนนะครับ ช่วงวันที่ 9 เดือน 9 มันก็จะเหลือประมาณ 1,500 ประมาณนั้นประมาณ 1,500 ต่อมาก็จะมาดูที่เมนูการทำงานของ AKASO V50X นะครับ อย่าง Resolution นะครับ ให้ปรับเป็น 4K 30 นะครับ ถ้าใครคอมถึงนะครับ เพราะว่าจะได้ภาพที่ดีที่สุด ต่อมาก็จะแนะนำเป็น 1080p 90 นะครับ ส่วน Resolution อื่นนะครับ ก็จะไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าภาพมันจะแตกแล้วมันก็จะเบลอนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามันไม่คมไม่ชัดอะไรยังไงนะครับ เมนูทั่วไปก็จะเป็นเมนู Still Photo นะครับ แบบว่าถ่ายภาพกี่วิต่อกี่วินะครับ พวก Time Lapse นะครับ มีการเปิดไมโครโฟนนะครับ ปรับชดเชยแสงครับ อันนี้ก็ปรับไว้ที่0นะครับ เป็นหลัก เพราะว่าเราก็จะให้มันทำงานของมันเอง ISO ก็เป็น auto นะครับ เพราะว่ามันก็จะสามารถดันขึ้นลงได้แบบเต็มที่อะถ้าเราไป fix ไว้มันก็จะทำให้ noise มันเยอะ กล้องตัวนี้ข้อเสียที่ผมเห็นก็คือ noise เยอะนะครับ เวลากลางคืน หรือแบบในช่วงที่มันเป็น dark scene อะ noise ค่อนข้างเยอะก็ถามว่าประทับใจไหมก็ไม่ค่อยประทับใจด้าน noise reduction เท่าไหร่ ก็คือกลางคืนนี่เรื่องการได้ภาพนี่แทบจะไม่ต้องคิดไปเลยอะครับ ใช้แค่แบบเป็นภาพกลางวันแทน ก็เดี๋ยวจะมีภาพที่ผมไป test มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ทำการเปิดกันสั่นไว้นะครับ เพราะว่าเปิดกันสั่นไว้ก็ทำให้ภาพที่ออกมานั้นดูดีมากขึ้นเลยครับก็ให้ไล่ setting มาให้ดูในแต่ละหัวข้อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับก็สามารถปรับ angle ของภาพได้นะครับ ก็เลือกไว้ 170 นะครับ ซึ่งกว้างที่สุด Wide Dynamic Range ก็เปิดเอาไว้นะครับ ภาษาก็มีให้เลือกหลากหลายภาษานะครับ แต่เราก็ใช้เป็นอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ฮะ Power Frequency ก็ปรับเป็น 50 Hz ไว้ครับ อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับเดือน 7 วันที่ 27 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมา test นะครับ test กล้องตัว AKASO V50X นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ resolution อยู่ที่ 4K นะครับ 30 fps นะครับ เปิดกันสั่นเรียบร้อยนะครับ ถือประมาณ 1 ช่วงมือนะครับ บนไม้ T-way นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กล้องก็ค่อนข้างสั่นไหวพอสมควรนะครับ แต่ต้องดูในไฟล์นะครับว่าในไฟล์จะทำได้ดีแค่ไหนนะสำหรับการสั่นเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพ จากกล้องนะครับ เป็นเสียงจากกล้องนะครับ ไม่ได้ตัดแต่งอะไรครับ เป็นไมค์จากตัวกล้องเลยนะครับ ก็จะเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกล้องตัว AKASO V50X ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ทดสอบนะครับภาพที่ 4K 30 fps นะครับ เป็นการเดินในความเร็วปกตินะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น 4K 30 นะครับ แบบปิดกันสั่นนะครับ เดินด้วยความเร็วปกตินะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความสั่นไหวเข้ามานะครับ เพราะว่าทำการปิดตัว Image Stabilizer ไปแล้วนะครับ นะฮะผมจะลองเปิดตัวกันสั่นนะครับ แล้วก็วิ่งแบบเต็มแรงนะครับ จะดูว่าภาพที่ได้จะเป็นไงครับ นี่ก็จะเป็นแบบปิดกันสั่นนะครับ แล้วก็วิ่งแบบเต็มแรงนะครับ จะดูว่าภาพเป็นไงครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ เจ้า AKASO V50X นะครับ พูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับ นี่ก็ถือไม้ 3-way นะครับ ห่างไปประมาณ 1 ช่วงมือนะครับ แล้วก็ทำการเปิด Image Stabilizer เรียบร้อยนะครับ ภาพก็เป็น 4K 30 fps นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เดินด้วยความเร็วแบบ ปกตินะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้อง AKASO V50X นะครับ แบบที่ปิดกันสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินด้วยความเร็วแบบ ปกตินะครับ เราจะมาดูภาพจาก กล้องตัวนี้นะครับ ว่าจะแบบสั่นไหวเยอะไหมนะครับสำหรับการ ปิดกันสั่นไปแล้วนะครับ ภาพที่ได้ก็จะ เป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นเสียงนะครับ จากกล้อง AKASO V50X พูดด้วยน้ำเสียงแบบ ปกตินะครับ อาจจะดังขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ ได้ยินแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ มุมมองของภาพถ้าเต็มมือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือสุดช่วงมือนะครับ สุดช่วงแขน แล้วก็ต่อ TVB ถ้าจับแบบปลายไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นมุมมองแบบ กว้างที่สุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกความละเอียดหนึ่งนะครับ ที่ผมดูแล้ว กล้องตัวนี้เหมาะนะครับ นั่นก็คือเป็น 1080p 90 fps นะครับ ตัวนี้ก็จะวายขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดกันสั่นไปด้วยนะครับ นี่ก็พูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับ ตอนนี้เป็น 1080p 90 fps นะครับ ซึ่ง resolution ที่ผมลอง test อะ resolution ที่ดีก็คือจะเป็น 4K นะครับ แล้วก็จะเป็นรองลงมาก็จะเป็น 2.7K 30 fps แต่ถ้าให้เลือกครับ เลือกเป็น 4K ไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าขนาดไฟล์มันเท่ากันนะ เลือก 4K ก็จะได้คุณภาพที่ดีที่สุด ต่อมาครับ ก็ที่แนะนำก็จะเป็น 1080p ครับ 90 fps ตรงนี้ก็จะได้ช่วงเลนส์ที่วายขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ได้ภาพเป็น 90 เฟรมด้วยสามารถเอาไป slow ได้ และคุณภาพของภาพก็ ถือว่าโอเคครับ ดีรองลงมาจากคุณภาพแบบ 4K นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
ก็หลังจากที่ลองใช้งานนะครับ เจ้ากล้อง AKASO V50X ไปนะครับ ก็สิ่งที่เห็นชัดๆก็คือกันสั่นนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ใน range ราคากล้องประมาณ 2-3 พันนะครับ คุณภาพของไฟล์ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะครับ ถ้าพูดใน ความละเอียดของ 4K นะครับ ถือว่าคมชัด ใช้ได้เลยครับ แล้วก็สีสันของภาพก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้โอเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่ได้ สีเข้มเกินไปครับอาจจะต้องไปปรับในโพสต์ได้อีกนะครับ ก็ทำให้สีมันดูแบบเป็น cinematic มากขึ้น ถ้าใครต้องการ moment แบบนั้นนะครับ ในส่วนของความละเอียดอื่นๆนะครับ เท่าที่เช็คมานะครับ 4K เนี่ยครับ ภาพจะชัดนะครับ bitrate ประมาณ 50 เมก 2.7K ก็ชัดครับ bitrate ประมาณ 50 เมกเหมือนกัน ถ้าให้แนะนำก็ใช้ 4K ไปเลยครับ ส่วนความละเอียดต่อมานะครับจะเป็น 2K อันเนี้ยภาพจะเริ่มเบลอแล้วครับ คือมันจะไม่คมแล้ว 2K นี่ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 60 เฟรมหรือ 30 เฟรมก็ตาม ต่อมาที่ยังภาพยังถือว่ายังโอเคอยู่ครับ ก็จะอยู่ที่ 1080p 90 fps ตัวนี้จะได้ Field of View ที่กว้างที่สุด คือภาพมันจะ กว้างกว่าที่เป็น 4K 30 นะครับ หรือว่า 2.7K 30 ก็ตาม ถ้าใครต้องการภาพมุมกว้างหรือคอมยังไม่แรง ผมก็แนะนำเป็น 1080 90 ไปเลยครับ เพราะว่าถ้า 1080 60 อะภาพมันจะขอบเข้ามานิดนึง มันจะทำให้มุมแคบลงหรือ 1080 30 อันนี้ก็คงไม่แนะนำให้ใครใช้นะครับ เพราะว่ามันเอาไป slow หรือไปทำอย่างอื่นไม่ได้ และคุณภาพภาพก็ค่อนข้างแย่ด้วยครับ ส่วนอันสุดท้ายคือเป็น 720 720 นี่ภาพเบลอแตกยับเลยครับ เหมือนใช้เครื่องคิดเลขถ่ายเลยอะคือภาพมันจะแบบดูไม่ได้เลยครับ 720 นี่ไม่แนะนำให้ใครใช้เลยฮะ ที่ใช้ได้ก็จะเป็น 4K 2.7 แล้วก็ 1080p 90 ครับ ถ้าให้แนะนำจริงก็ 4K ไปเลยครับ 4K กับ 1080p 90 กล้องตัวนี้ก็จะมีข้อเสียนิดนึงตรงเรื่องของ resolution ภาพ คือถ้าลดลงมาภาพมันจะ เหมือนมีโดนอัด sharpen เข้าไปครับ แล้วภาพมันจะไม่สวย เลนส์ก็อาจจะไม่ได้วายมากนะครับ ก็คือมันจะออกค่อนข้างแคบนิดนึงประมาณสัก 140 องศาครับประมาณนี้อาจจะไม่ถึง 170 ที่เขาอ้างอิงไว้นะครับ การจัดการ noise เนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาของกล้องตัวนี้เลยครับ ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ดีเลย ก็คือจะเห็นแบบเป็นภาพหรือว่ามันไม่คม noise จะค่อนข้างเยอะครับ ก็คือ ผมก็ไม่แนะนำแล้วกันถ้าใครไปถ่ายตอนกลางคืนน่ะ ก็คือถ้าถ่ายกลางวันกิจกรรมกลางวันอันนี้ดีครับ แต่ถ้าอยู่ในร่มนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ พอได้ครับ แต่ไม่ใช่ถึงขนาดว่า โอ้ผมไปเที่ยว เขาเรียกว่าไง ดูแสงตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วไปถ่ายในป่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะไม่เหมาะเลยครับ เพราะว่ามันจะดัน noise ขึ้นมาแล้วมันก็จะ noise เยอะทั้งภาพเลย โดยรวมก็ถือว่าก็ พอใจนะครับในระดับหนึ่ง แต่คิดว่า ผมก็ยังชอบ ในไฟล์ของ GOPRO มากกว่าอยู่ดี ต่อให้เป็น GOPRO รุ่นเก่านะ GOPRO Gen 4 อย่างเงี้ย Field of View ของภาพมันกว้างกว่าอันดับที่ 1 2 คือ เรื่องการจัดการ noise ครับ มืดคือมันดำจริง แต่นี่คือถ้าเราไปซูมตรงที่มืดๆนะครับ มันจะเห็นว่ามันมี noise ขึ้นมาในระดับมากเลย ต่อให้เป็น ISO 100 ก็ตาม แล้วก็กล้องกินแสงค่อนข้างเยอะครับ ใช้แสงค่อนข้างเยอะ เหมือนเขาปรับ shutter speed ไว้เยอะอะ shutter speed เขาจะล็อกไว้1ต่อพันอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าคุณอยากได้แสงมากแสงน้อยคุณก็ปรับ ISO ดันขึ้นแทน ซึ่งมันจะทำให้ภาพแตกและภาพก็จะค่อนข้างเละฮะ โดยรวมก็ถือว่าในราคา 2,000 3,000 บาท ก็ถือเป็นกล้องจีนที่น่าสนใจที่สุด ในตอนนี้นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าใครติดตามคลิปนี้จนจบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ ก็ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจดีๆมาอีก ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมเองนะครับสำหรับวันนี้ผม First ครับ จากช่อง First Step TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ